อ้อมเพียงร่างทองปล่อยของให้เธอได้มอง ลอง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 ดูร่างทองของฉันจะทำใจปั่นป่วน รันจวนถึงข้างใน ลองลองปล่อยใจ ให้ฉันพาเธอไปละลา สวัสดีค่ะ พวกเรา New Country มาซี่ค่ะ
กิ๊กค่ะ
เพียงร่างทองปล่อยของให้เธอได้มอง ลอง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 ดูร่างทอง
รู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวตนค่ะนิสัย อย่างกิ๊กก็จะเป็นคนแบบว่าพูดไปเรื่อยพูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เด่นไหมเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วจะงงงดี
แต่หนูก็จะเป็นคนแปลกๆค่ะ แบบ energy เยอะๆ แล้วก็พูดเสียงดังๆหน่อย เวลาคนอยู่ใกล้ๆก็แบบว่า แต่ว่าต้องอุดหูนิดนึงเพราะว่าเสียงดังมาก
จุดเด่นของพวกเราแต่ละคน
feel นี้ เออ เพราะว่าจริงๆแล้วเพลงลูกทุ่งอะค่ะเป็นเพลงที่แบบว่าเหมือนแบบพวกเราสองคนนะโตมากับเพลงลูกทุ่งแล้วแบบพอเรื่อยๆมาค่ะเพลงลูกทุ่งเริ่มเป็นแบบแนวเพลงที่คนไทยอะเริ่มแบบว่าลืมเลือนและแบบว่าเหมือนแบบไม่ค่อยมีคนร้องอะไรอย่างเงี้ยเราเลยแบบอยากให้เพลงลูกทุ่งอะแบบว่าอยู่กับคนยุคใหม่ยุคแบบยุค
โตมากับ
gen เราอะได้มากขึ้นอยากให้แบบคนไทยได้แบบลองฟังลูกทุ่งมากขึ้นเราก็เลยนำลูกทุ่งอะค่ะมาประยุกต์กับแนวดนตรีที่แบบว่าเป็นแนวดนตรีสมัยนี้เป็นแบบว่าแนวป๊อปที่แบบว่าทุกคนฟังกันอยู่แล้ว
อือหือ
สำหรับหนูหนูรู้สึกว่าแบบเหมือนแบบถ้าเป็นวัยรุ่นแบบ gen หนูอะเขาจะแบบว่าไม่ค่อยฟังเพลงลูกทุ่งกันแล้วเพราะว่าเหมือนแบบว่ามันดูแบบไม่ glam อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆอะแกรมเดียวที่ฉัน love คือแกรมมี่โกลด์ค่ะ
ด้วยความที่แบบเด็กสมัยนี้อาจจะโตมาแล้วแบบไม่ได้ยุคเหมือนสมัยก่อนที่แบบมีเพลงแค่แบบเพลงในประเทศเราของเราอะไรอย่างนี้ตอนนี้มันแบบ
ใช่ อืม
one worldwide แล้วมันมีแบบหลายแนวหลายภาษาให้ได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้แบบเด็กเด็กอาจจะไม่ได้ค่อยได้แบบซึมซับตรงนี้ใช่ รู้สึกว่าของเราก็จะใส่เป็นความแบบใส่เป็นดนตรีเนาะ
เราแบบว่าเรานำเพลงลูกทุ่งมาประยุกต์กับดนตรีหลายแนวมากขึ้นเหมือนแบบเช่นเพลงร่างทองที่แบบเราเพิ่งปล่อยไปคือแบบว่าเรามาประยุกต์กับแบบ pop EDM ใช่ค่ะแล้วก็แบบว่าแบบให้ทุกคนแบบออกมาเต้นกันแบบอย่างไม่อายว่าแบบเฮ้ยอันนี้มันคือเพลงลูกทุ่งนะเพราะจริงๆมันก็คือเพลงเพลงหนึ่งเราไม่อยากจะไปกำหนดสไตล์ว่าแบบว่าเออมันคือแบบลูกทุ่งเราจะไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช
ใช่
่
จริงๆคอนเซปต์เพลงร่างทองอ่ะคือมันมาง่ายมากคือมันมาจากการที่พี่ปังปอนนักแต่งเพลงอ่ะเขามานั่งจับเข่าคุยกับพวกเราแล้วคือเขาว่ารู้สึกว่าพวกเรามีความเป็น LGBTQ LA+ บวกมากคือมีความเป็นพี่กระเทยมากเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราลองทำเพลงแบบว่าเออแบบเลิศแบบว่ามีคำแบบ
ใช่ เขาถามภาษาของเราว่าหนูใช้ภาษายังไงกันบ้างคำติดปากของพวกหนูคืออะไรพวกหนูแบบมีนิสัยใจคอเป็นยังไงอะไรเงี้ยไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเป็นไงแล้วเขาก็แบบ
ใช่ อะไรอย่างงี้ใช่
scope ทำเพลงใช่ที่ปังปอนคือแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าเก่งมากเลยอะคือพี่เขาค่อนข้างเรียบร้อยแต่เขาแต่งเพลงนี้ได้คือแบบจอสระอึ้งทำถึงว้าวซ่าจริง
จริง
ถ่ายแล้วก็
จริงๆท่าเต้นอ่ะไม่ได้ยากแม้แต่ว่ามันยากตอนถ่าย
ไม่ได้ยาก
MV คือชุดกับท่าเต้นมันไม่ได้ไปด้วยกัน <laughs> คือแบบว่าชุดเรามันอลังการงานสร้างมากแล้วคือ
ใช่
เครื่องหัวรองเท้าส้นสูงเอยใดความแบบบีบของชุดแบบ
รองเท้าเปิดข้างเลยค่ะนี่เปิดอย่างนี้เลย
ใช่ คือวัน MV อะกว่าจะได้มาแต่ละฉากอะเราใช้เวลานานมาก
ใช่
เพราะว่าเราต้องค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละ step แบบ อันนี้แบบเอ้ยชุดบาท อันนี้รองเท้าเต้นไม่ได้ อันนี้แบบพื้นลื่นเต้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
พื้นลื่นมาก
จริงๆ มันเป็นคอนเซปต์ที่มาหลายเพลงของ New Country มากๆค่ะ
ใช่อย่างเช่นแบบ
อย่างเช่นแบบลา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 อะไรอย่างเงี้ยก็มีทุกเพลงคือจะมีแบบว่า
ลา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  มีแบบลาลาเอิงเอยอย่างนี้หมดเลย
ใช่เกือบทุกเพลงของ New Country ใช่คือเป็นกิมมิคมากเลยค่ะ
เป็นกิมมิค แล้วเราก็อยากจะใส่แบบไทย culture เข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบว่าเอกลักษณ์ของไทยของเราเข้าไปในเพลง
คือจริงๆอ่ะเพลงเนี้ยแบบว่าเหมือนเราตั้งใจที่จะทำเมโลดี้ให้มันเป็นลูกทุ่ง
อือหือ
เพราะว่าคือเราอยากคงคอนเซ็ปต์ความเป็นลูกทุ่งนั่นแหละ แต่ว่าดนตรีอ่ะเราแบบยัดความเป็นเพราะเป็น
ใช่ EDM
EDM แบบสมัยใหม่แบบยุคเราอ่ะเข้าไปเลยแล้วแบบจริงๆเราอยากมาลองดูกันว่าเฮ้ยมันเข้าไหมวะ
ใช่ ใช่แล้วที่สำคัญนะคะในเพลงนี้มันไม่ได้มีแค่ภาษากลางอย่างเดียวมันก็มีแบบภาษาแบบว่าสุพรรณแล้วก็มีอีสานด้วยคือเนี่ยคือความเป็นไทยคือเพลงนี้คือแบบใส่ครบเกือบจะทุกภาคแล้วในเนี้ย
ใช่ คือเป็นท่อนเสริมแล้วกันเรียกว่าท่อนเสริมท่อนเสริมอ่ะมันมีมา หลายเวอร์ชันมากแต่แบบ มันไม่ได้สักทีจนแบบว่าพี่อั๋นหัวหน้าค่ายอะค่ะเขาแบบว่าเฮ้ยมันไม่ได้สักทีงั้นเราลองให้ไอคนร้องอะมันทำเองไหมเผื่อแบบว่ามันจะแบบว่าเป็นตัวตนของมันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอหนูเขียนจริงๆคือหนูตั้งใจให้เพลงเนี้ยมีความเป็นตัวตนของพวกเราสองคนทั้งคู่คืออย่างหนูอะเป็นแบบว่าสาวสุพรรณ
อือหือ
ใช่คือแบบเกิดที่สุพรรณก็เลยแบบว่ามีการใส่สำเนียงเนอๆแล้วก็มีแบบพูดถึงจังหวัดสุพรรณส่วนพี่กีคือเขาเป็น
ได้ไทยอิน
ลูกครึ่งอีสานเขาเป็นแบบตราดขอนแก่นหนูก็เลยให้เขาแรปภาษาอีสานไปเลยแบบว่าเฟี้ยวๆไปเลยใช่
โอ้ยเนาะ ถ้าเป็นหนูหนูรู้สึกว่ามันคือการที่ใช้จริงของคนอย่างยุคก่อนเขาก็จะมีคำคล้องจองนั่นนี่นู่นคือเขาใช้จริงตรงนั้นแล้วเขาก็แบบรู้สึกว่ามันสัมผัสสอดคล้องเขาก็มาใช้ซึ่งสมัยเราเราก็รู้สึกว่าอยู่ในยุคที่มันแบบอาจจะสระอึ้งทำถึงว้าวซ่าอะไรอย่างงี้เข้ามาใส่ก็รู้สึกว่ามันเป็นการที่ใช้จริงค่ะแล้วมันก็ติดปากอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบว่าเข้ามาอยู่ในเพลงแล้วมันโอเค
อย่างหนูแบบหนูรู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องของแบบว่าเราเอาความหลากหลายของภาษามาใส่ในเพลงอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันหนูไม่ได้มองว่ามันแบบเป็นคนละภาษาเพราะว่าพอเราฟังสำเนียงที่แบบเราทำดนตรีใส่ลงไปเราทำเมโลดี้หรือว่าจังหวะใส่ลงไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเข้ากันหนูมองว่ามันออกมาเป็นความสวยงามที่แบบว่าเฮ้ยมันก็จะได้ด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าเราสามารถมีร่างทองได้ดีขึ้นในทุกๆวัน
ใช่
ใช่ มันร่างทองมันเกิดได้เยอะมากๆเลยถ้าเกิดแบบว่าเราโอเคกับแบบการที่จะแบบโฟกัสตรงนั้นแล้วก็แบบมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ รู้สึกว่าแบบว่าจริงๆ meaning ของคำว่าร่างทองที่แบบว่าเราต้องการจะสื่ออะคือเป็นแบบร่างที่ทุกคนอะแบบมั่นใจในตัวเองมากกว่าจะแบบว่าเฮ้ยแบบสวยที่สุดหรือว่าหล่อที่สุดจริงๆเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบที่สุดก็ได้แต่ว่ามันคือแบบอะไรที่แบบเรามั่นใจที่สุดใช่
ใช่ ใช่ ถ้าเป็นของกิ๊กกิ๊กรู้สึกว่าจะเป็นตอนที่ ท่อนแรปชิมาซีแต่ง
ของหนูก็คือท่อนแรปที่หนูแต่งเหมือนกัน
<laughs> ขายของเก่งขายของเก่ง
ค่ะถูก
อ่ะของหนูอะเป็นไทย culture นี่แหละตอนเด็กๆอ่ะเวลากลับแบบกลับขอนแก่นเขาจะชอบมีคนร้องคาราโอเกะเพลงมักอ้ายหลายอีหลี แล้วหนูฟังแล้วหนูก็แบบเฮ้ยชอบก็เลยรู้สึกว่าครั้งหนึ่งก็อยากจะลองร้องกับคนที่เขาแบบร้องเพลงนี้เขาคือนี่เอมมหาสลาค่ะใช่
อย่างของหนูคือหนูรู้สึกว่าอยาก collab กับยังโอม เพราะว่าคือหนูเป็นแบบฮิปฮอปแก๊งไง
อ่ะ
คือเราชอบคือแบบเราแบบชาวฮิปฮอปไงแบบ
แกงแกง เอาชาวแรปไงฮิปฮอปแรป
เออแบบว่าเด็กแรปแบบ
แรป
trap ยา
ถ้ากิ๊กกิ๊กอยากให้มันแค่แบบว่าเติบโตไปเรื่อยๆอ่ะแบบค่อยๆไปค่อยๆเก็บเกี่ยวไม่ได้อยากแบบว่าต้องแบบวิ่ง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 อยากแบบมองวิวข้างทางบ้างอะไรเงี้ยก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์บางทีเหนื่อยก็พักบ้างแต่เราก็ไม่ได้เดินถอยไปไหนเราก็แค่พักแล้วเราก็เดินหน้าต่อใช่ระหว่างทางก็เก็บดอกมงดอกไม้ทำงานอย่างอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับมุมหนูคือแบบว่า อยากใช้อาชีพเนี้ยแบบว่าศิลปินอะแบบว่าให้มันเป็นอาชีพที่เราสามารถเลี้ยงตัวเองได้จริงๆแบบว่าเราประสบความสำเร็จด้านนี้จริงๆเพราะว่ามันคือความฝันของหนูตั้งแต่เด็กๆเลยว่าแบบอยากจะให้มันไปถึงฝั่งฝันจริงๆแบบสักวันแบบให้เรามีงานเยอะๆมีเงินเยอะๆแบบมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบมีโอกาสได้ทำนู่นทำนี่มากขึ้นเพราะว่าแบบว่าเออแล้วก็มีโอกาสเข้ามาแบบเช่นละครเวทีภาพยนตร์ละครอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ ใช่
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ เพลงร่างทองนะคะ สามารถรับชม MV ได้แล้ววันนี้นะคะ ที่ช่อง YouTube g a m i Go Official ค่ะ
ค่ะแล้วก็ฝากด้วยนะคะ challenge TikTok นะคะร่างทอง NEW COUNTRY ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ฝากละครเวทีด้วยนะคะฟ้าจรดทราย
ไปเล่นแผ่นเสียงกันเยอะๆนะคะ
The Musical นะคะกำลังจะกลับมาแสดงในวันที่ 26 ตุลานี้นะคะ ก็สามารถกดบัตรได้ที่ Thai Ticket Major ค่ะ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มองตรงๆก็ดูดีดูดีหุ่นมันแมนแบบเนี้ย